ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกับผมซัดเหวี่ยง มายคราฟอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาแจก มายคราฟ หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง แล้วก็รีวิวนะครับ ซึ่งทำไมผมไม่รีวิว มายคราฟ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ แล้วก็ มายคราฟ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ พูดสั้นๆกันแล้วกันนะครับทำไมถึงผมไม่รีวิวนะครับ ก็คนรีวิวไปเยอะแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่แจกแต่ผมแจก มายคราฟ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง ไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาแจกทั้งรีวิวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมนะครับ เห็นบอกว่า ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเออเป็นตัวเกมที่ไม่อะเออไม่ใช่ดิ เป็นตัวเกมที่มันเป็นเพิ่มของอะไรมาใหม่นะครับ แต่รู้แค่ว่ามันแก้บั๊กแค่นิดนึงนะครับ โอเค นี่ครับเข้าเลยนะครับ ก็ลื่นลื่นลื่นขึ้นนะครับ ลื่นขึ้นจริงๆนะครับ ลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเค เรามาดูของเพิ่มใหม่กันนะครับ ก็ไม่ทราบว่าของอะไรจะเพิ่มใหม่นะครับ ผมก็ไม่ทราบเลยนะว่าของ มันจะเพิ่มใหม่หรือเปล่านะครับ บิวสาม เหรอ ใช่ ไม่ใช่บิวสาม โอเค นี่แก๊ปก็ลื่นขึ้นนิดหน่อยจริงๆด้วย นะครับ โอ้มันจะมืดแล้วเนี่ย หรือเปล่าวะ ทำไมเพิ่งเข้าเกมมันก็จะมืดแล้วเนี่ย หรือเปล่าวะ ช่างแม่งมัน โอเคนี่ครับ เดี๋ยวเราดูของเครื่องใหม่กันนี่ครับ นะภาค หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็มีอันนี้เพิ่มมาใหม่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าน้ำยาอะไรเพิ่มมาใหม่เดี๋ยวหาไปนะครับ หาไปทีละช่องว่าไหนเพิ่มมาใหม่นะครับ ก็คิดว่าก็เห็นคนอื่นเขารีวิวนะครับ มีบอกว่าเพิ่มน้ำยามาใหม่นะครับ ก็ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าน้ำยาอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวเกมนี้ก็ลื่นขึ้นนิดเดียวนะครับ ผ้าคลุมก็สวยนี่ครับ สำหรับภาค หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง ที่มันตัวปลดล็อกนี่ครับ ก็ มันไปเล่นกันได้นะครับ ผมแจกแบบตัวปลดล็อกก็ อะไรอะ texture pack อะไรอะเพิ่มมาใหม่อะนั่นแหละครับ ก็สนุกพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยมันแก้บั๊กครับ เนี่ยครับ ดูดิครับ พอเราจับมันก็จะเห็นแล้วนี่ครับ ดู พอเราใส่ก็หน้ามังกรก็จะเห็น โอเคนะ ประมาณนี้กินนะกันนะครับ ไปหาขวดน้ำยาที่เพิ่มมาใหม่เอาเองก็แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่ามัน อยู่ไหนแล้วนี่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับและถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง นะครับ แล้ว อยากได้ก็ตามเคยนะครับ ลิงก์แจกอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ไปเอาไปโหลดไปโหลดมาไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย